พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน นับเป็นเวลา 141 ปีแล้วที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงสถาปนากรมไปรษณีย์ขึ้น เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2426 โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์กรมพระยาภาณุพันธุวงศ์วรเดชเป็นอธิบดีผู้สำเร็จราชการทั้งกรมไปรษณีย์และกรมโทรเลขเป็นพระองค์แรก นับเป็นจุดเริ่มต้นของการสื่อสารสมัยใหม่ของประเทศไทย ตลอดระยะเวลา 141 ปีของการสื่อสารของประเทศไทย พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงตามประชาคมโลก โดยมีเทคโนโลยีเป็นปัจจัยหลักในการดำรงชีวิต ส่งต่อไปยังพฤติกรรมของประชาชนที่ปรับเปลี่ยนเพื่อให้ก้าวทันต่อความเปลี่ยนแปลง ในขณะที่เทคโนโลยีทำให้สามารถเข้าถึงการบริการภาครัฐ ความรู้และสิทธิด้านต่างๆซึ่งช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น สร้างอาชีพ สร้างรายได้ สร้างความเท่าเทียม และลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมได้เป็นอย่างมาก แต่อีกในมิติหนึ่ง เราก็กำลังเผชิญความท้าทายกับปัญหาด้านอาชญากรรมออนไลน์ ซึ่งส่งผลกระทบและสร้างความเดือดร้อนให้กับคนไทยเป็นวงกว้าง ภารกิจของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม จึงเดินหน้าไปในรูปแบบของการวางโครงสร้างพื้นฐานทางด้านเทคโนโลยีเพื่อการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมในยุคดิจิทัล ควบคู่ไปกับการสร้างความตระหนักรู้เป็นภูมิคุ้มกันให้กับคนไทย สร้างความเชื่อมั่นการใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวัน พร้อมทั้งเร่งเดินหน้าปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ เพื่อลดผลกระทบและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์หรือสายด่วน AOC 1441 โดยร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยงานพันธมิตร รับเรื่องร้องเรียนปัญหาอาชญากรรมออนไลน์จากประชาชน ในรูปแบบ One Stop Service โดยใช้เทคโนโลยี AI ในการวิเคราะห์ข้อมูล ช่วยให้การทำงานง่ายและฉับไว สกัดกั้นเส้นทางการเงิน ระงับการทำธุรกรรมได้ทันท่วงที AOC 1441 เปรียบเสมือนฟันเฟืองหลักในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ เรามุ่งมั่นตั้งใจ ลดความสูญเสียและความเดือดร้อนของประชาชน ด้วยเป้าหมายที่อยากจะเห็นคนไทยทุกคน ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพทางออนไลน์ในทุกรูปแบบ ในโอกาสวันสื่อสารแห่งชาตินี้ กระผมขอให้ความมั่นใจว่ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม พร้อมที่จะขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่ศูนย์กลางเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลของภูมิภาค ด้วยการวางรากฐานการใช้งานดิจิทัลในชีวิตประจำวันของคนไทย และการมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์อย่างเข้มแข็ง และพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืนต่อไป สวัสดีครับ
กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม